สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โอมิครอนรายแรก อุบลฯ พบชายออสเตรเลียสงสัยติดโอมิครอนรายแรก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เฟซบุ๊กแฟนเพจวารินชำราบบ้านเฮา มีการเผยแพร่เอกสาร รายงานของเขตตรวจสุขภาพที่ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ระบุว่า ชายชาวออสเตรเลียอายุ สี่สิบเก้า ปี อาชีพเป็นพนักงานบริษัท เดินทางมาจากประเทศของตนเอง เข้าประเทศไทยในรูปแบบ Test and Go เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม โดยไม่ต้องกักตัว และได้รับการตรวจหาเชื้อ เมื่อเดินทางมาถึงที่สนามบิน ไม่พบมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงพักอยู่กรุงเทพช่วงหนึ่ง ก่อนเดินทางด้วยสายการบินภายในประเทศ มาลงที่จังหวัดอุบลราชธานี และต่อรถไปหาแฟนสาวที่อำเภอเสนานิคมจังหวัดอำนาจเจริญ โดยพักอยู่กับแฟนสาว มีการพบปะเพื่อนฝูงที่บ้านแฟนสาว และที่จังหวัดอุบลราชธานี สิบ คน ต่อมามีอาการไม่สบาย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม จึงมาขอรับการตรวจเชื้อด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลเอกชน ในอำเภอเมืองอุบลราชธานี ผลติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงถูกส่งเข้ารับการรักษาในห้องความดันลบ โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ และโรงพยาบาลได้ส่งตัวอย่างเชื้อไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ของจังหวัดอุบลราชธานี และกรุงเทพ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ยืนยันเป็นสายพันธุ์โอมิครอน จึงให้ผู้ใกล้ชิด สิบ คน เข้ารับการตรวจหาเชื้อด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลเป็นลบ แต่ได้สั่งกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดไว้ก่อน ส่วนผู้โดยสาร ยี่สิบสาม คน ที่เดินทางด้วยเครื่องบินมาพร้อมกับผู้ป่วย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้ประสานแจ้งให้ผู้โดยสารทั้งหมดที่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำสังเกตอาการ และเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกคน ทำให้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อในพื้นที่จากชายชาวออสเตรเลียที่ติดเชื้อโอมิครอนรายนี้ ซึ่งความคืบหน้าทั้งหมดกระทรวงสาธารณสุขและสบคส่วนกลาง จะเป็นผู้แถลงอย่างเป็นทางการต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ